เรื่องของการจราจรในช่วง สิบหกถึงสิบเก้า พฤศจิกายนนี้นะคะ จะมีอยู่ สอง เส้นทางที่เขาจะงดใช้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ มีถนนรัชดาภิเษกค่ะ บริเวณแยกอโศกมนตรีถึงแยกพระรามสี่นะคะ จะงดใช้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในช่วง สิบหกถึงสิบเก้า พฤศจิกายนค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งเส้นทางก็คือถนนดวงพิทักษ์ตลอดสายนะคะ ก็จะงดใช้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเช่นเดียวกัน ส่วนเส้นทางที่งดใช้บางช่วงเวลาค่ะ คือตั้งแต่ หกโมงเย็นจนถึง หกโมงเช้าของวันถัดไปนะคะ จะมีที่ไหนบ้าง มีถนนเพลินจิตขาเข้าค่ะ แยกใต้ด่วนเพลินจิตถึงแยกราชประสงค์นะคะ มีถนนราชดำริขาเข้า แยกราชประสงค์ถึงแยกราชดำริ มีซอยร่วมฤดีตลอดสาย แล้วก็มีถนนวิทยุขาเข้า แยกเพลินจิตถึงแยกสารสินนะคะ แล้วก็ซอยต้นสนตลอดสายค่ะ ทั้งหมด ห้า เส้นทางอันนี้งดใช้ในช่วง หกโมงเย็นถึง หกโมงเช้าของวันถัดไป ส่วน จัดเดินรถทางเดียวหรือว่าวันเวนะคะ ตั้งแต่ หกโมงเย็นถึง หกโมงเช้าของวันถัดไปค่ะ คือถนนราชดำริขาออก ช่วงแยกราชดำริถึงแยกราชประสงค์นะคะ แล้วก็ถนนเพลินจิตฝั่งขวา แยกใต้ด่วนเพลินจิตถึงแยกราชประสงค์ และก็ถนนวิทยุขาออกค่ะ บริเวณแยกสารสินถึงแยกเพลินจิตนะคะ ในขณะเดียวกันค่ะ ในรถไฟฟ้าสถานีศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ซึ่งเป็นรถ เอ็ม อาร์ ที หรือว่ารถใต้ดินนะคะ เขาจะงดจอดรับส่งผู้โดยสารค่ะ ตั้งแต่จริงๆตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะคะ สิบหก พฤศจิกายน จนถึงวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนเวลา หกโมงเย็น ทุกทุกสถานีจอดยกเว้นสถานีศูนย์สิริกิติ์จะไม่จอดนะคะ เพราะว่าศูนย์สิริกิติ์จะถูกใช้เป็นสถานที่ในการจัดการประชุมเอเปกนะคะ ส่วนสวนป่าเบญจกิติค่ะ ก็จะปิดให้บริการนะคะ ปิดมาตั้งแต่วันที่ สิบสี่ แล้ว แล้วก็จะปิดเรื่อยไปถึงวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนค่ะ